สวัสดีครับ อยู่กับผมช่างโจนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปดูความแตกต่างระหว่างของรถเกี่ยวข้าว DC เจ็ดสิบ แล้วก็ DC 93 สองคันนี้นะครับผมอันดับแรกนะครับ ผมจะพามาดูห้องเกียร์ก่อนนะครับ ที่ไม่เหมือนกันเลย ห้องเกียร์ของรถเกี่ยวเก้า DC เจ็ดสิบ นะครับ จะเป็นห้องเกียร์ใช้ dog clutch เป็นตัวดีดเลี้ยวนะครับ ใช้ปั๊มยิงเลี้ยวตัวนี้นะครับ ใช้ดันก้ามปูตัวนี้ให้มันเลี้ยวมาซ้ายขวาสองข้างเหมือนกันนะครับ ดีดเลี้ยวเหมือนกันนะครับนี่ดีดเลี้ยวของมันที่นี่แผ่นเบรกบังคับอยู่แผ่นเบรกบังคับให้เลี้ยวนะครับสองข้างครับไปดูของ DC 93 กันครับรถเกี่ยว DC 93 นะครับ จะใช้ control ปั๊มตัวนี้นะครับ เป็นตัวยิง ให้น้ำมันผ่านมาท่อตรงนี้บังคับแผ่นเบรกให้เลี้ยวนะครับ ตัวนี้จะใช้ปั๊มยิงน้ำมันโดยตรงเลย สังเกตจะมีกองอยู่หนึ่งลูก เป็นกองเศษเหล็กนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะใช้ปั๊มยิงโดยตรงเลย รถ เก้าสิบสาม กับ หนึ่งร้อยห้า จะเลี้ยวนุ่มมาก ทั้งสองข้างเลยนะครับ เจ็ดสิบ จะเลี้ยวสะดุดหน่อยนึง แต่ เก้าสิบสาม กับ หนึ่งร้อยห้า จะเลี้ยว smooth ครับ จุดที่สองนะครับ control control คุมหัวเกียวนะครับ จะไม่เหมือน เจ็ดสิบ นะครับ เจ็ดสิบ จะมีนี่อีกตัวหนึ่งเป็นตัวคือของของชุดนี้นะครับ จะแยกมาเขาเรียกว่าตัวยกนิ้วโน้มนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ วางลงยกขึ้นนะครับ วางหัวเกียววางนิ้วโน้มยกนิ้วโน้มนะครับ แต่ถ้าเป็นของ เจ็ดสิบ เดี๋ยวผมจะไปดูทีครับว่ามันเป็นยังไง แล้วก็เกียร์หลักเกียร์รองนะครับ เกียร์หลักเดินหน้าถอยหลังนะครับ อยู่ตรงนี้ แต่ของ DC เก้าสิบสาม กับ หนึ่งร้อยห้า จะเหมือนกันนะครับ เวลารถคาเกียร์อยู่ เวลาเรามาเหยียบตัวนี้ปุ๊บมันจะติดกลับมาเอง มาป้องกัน safety นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีอยู่แค่เกียร์เกียร์ low เกียร์ว่าง เกียร์ medium แล้วก็เกียร์ high นะครับ จะมีแค่ จะไม่มีว่างนี่อีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าของ เจ็ดสิบ จะมีว่างนี่อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ตำแหน่งเกียร์จะแตกต่างกันด้วยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ของ เก้าสิบสาม เพิ่มมาอีกจุดหนึ่งเลยนะครับ คือ ตัวนี้ของเล่นใหม่ของลูกค้านะครับ ที่ลูกค้าชอบเล่นกัน มันเป็นตัวเช็คความร้อนได้ด้วยว่ารถเราอุณหภูมิเยอะสูงเกินไปหรือไม่ เพื่อป้องกันการสึกหรอของรถนะครับนะครับ ผมจะเปิดให้ดูวิธีการใช้งานนะครับ ตอนนี้อยู่ขึ้นอยู่เป็นตำแหน่งของน้ำมันนะครับ เห็นไหมครับ ตัว E อยู่นี่ครับน้ำมัน ถ้าผมกดแค่ปลายนิ้วของผมหนึ่งทีเห็นไหมครับมันจะกลายเป็นระบบความร้อนระบบน้ำมันจะหายไปเลยนะครับเนี่ยหนึ่งขีดนะครับ ความร้อน ถ้าความร้อนก็สูงมันจะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้มีข้อมันมีเขาเรียกว่าเราสามารถเช็คได้ด้วยตัวเองเลยว่าป้องกันการรถเสียหายของเราด้วยเดี๋ยวผมจะพาไปดูของรถเกี่ยว เจ็ดสิบ ต่อไปนะครับ ส่วนของ DC เจ็ดสิบ นะครับผมพาไปดูครับ ขึ้นมาเลยครับอุ้ยนะครับ ของ เจ็ดสิบ นะครับ เห็นไหมครับ control control คุมหัวเกียวนะครับ จะมีสองตัวเห็นนะครับนี่ผมบอก จะแยกออกจากชุดนี้กับชุดนี้มา
มันกดไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับนี่กดไม่ได้นี่ครับกดไม่ได้ มีแค่วางหัวเกลียวยกหัวเกลียว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ยกราวนิ้วโน้มตัวเกี่ยวข้าวหัวข้าวนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวผมบอกเกียร์เห็นไหมครับนี่แตกต่างกันเลย
โอ้
จะมีเกียร์ว่างสองตำแหน่งนะครับของเจ็ดสิบแล้วก็ตำแหน่งเกียร์ก็สลับกันเลยเกียร์ M กับเกียร์ High
อ๋อของของเก้าสามนี่มันจะอยู่ข้างล่าง
ใช่ครับ ตำแหน่งตัวนี้จะไม่มี ส่วนเกียร์ M อยู่ตรงกลางส่วนเกียร์ High อยู่ข้างบน ของ เก้าสิบสาม นะครับ แล้วก็สลับตำแหน่งคู่ของเกียร์หลักด้วย เกียร์หลักจะอยู่ข้างนอกเกียร์รองอยู่ข้างใน นะครับ ของเจ็ดสิบจะไม่มีตัวควบคุมตัวกด ของเจ็ดสิบจะเตือนด้วยสัญญาณเตือนความร้อน
ก็คือจะขึ้นหน้าปัดเลย
ขึ้นหน้าปัดเตือนตัวนี้ครับมันจะขึ้นมาเลยความร้อนขึ้นสูงปกติแล้วก็มันเสียงมันจะดังเสียงจะเตือนกระพริบ นะครับ นะครับลงมาดูช่วงล่างกันต่อไปครับผมจุดต่อไปครับเรามาดูช่วงล่างกันเลยครับ ช่วงล่างของ ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับจะมี roller ทั้งหมดแค่ห้าลูกหน้าสามหลังสองนะครับแล้วก็สกี ตัวประคอง track นะครับตัวประคองลูกปืนตัวประคอง track นะครับตัวนี้นะครับ ของ เจ็ดสิบ จะสั้นกว่าทั้งสองตัวเลยจะมีแค่สองรูแต่ของ เก้าสิบสาม นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันแตกต่างกันยังไง ไปครับตามมาเลยครับ นะครับถึง ดี ซี เก้าสิบสาม ของเราแล้วนะครับนี่ครับ ข้างหน้าจะเป็นสองรูนะครับ มี roller สามลูกเหมือนกันใช่ไหมครับแต่มาดูข้างหลังครับเพิ่มมานี่ครับหนึ่งลูก
อ๋อก็คือจะมีมากกว่าหนึ่งลูก
ใช่ครับแล้วก็มีรูบังคับ ตัวประคองสามรูนะครับหนึ่งสองสาม สกีจะยาวกว่าด้วยเพราะต้องมารองรับลูกนี้ลูกนึงตัวประคองลูกกิ้งครับ
ก็คือถ้าช่วงล่างนี่จะแน่นกว่า
ใช่ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ สังเกตให้ดีนะครับแท็กของ ดี ซี เก้าสิบสาม จะเป็นบั้งรับนะครับบั้งรับไม่เหมือนของ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ จะเป็นแท็กหน้าเรียบ
อืม
นะครับบั้งตัวนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือลูก roller ลูกตัวบน ดูครับจะหนามากเลย
อ๋อ มันไว้ช่วยอะไรคะ
ก็ช่วยประคองเวลาแหกครับหน้าแหกมันจะได้รับเยอะหน่อยนึงเพราะว่าแหกของเราเก้าสิบสามอ่ะแหกมันกว้าง มันใหญ่ เพื่อมารองรับการลุยลมนะครับเราจะทำข้างบนมาให้มัน หนาหน่อยนึงกว้างกว่าด้วย เพื่อรับแรงกดนะครับเหมือนกับ เจ็ดสิบนี่เขาบอกเลยว่า น้องน้องเล็กของเราตอนนี้นะครับ
เล็กตามตัว
เล็กตามตัวของมันนะครับเพราะว่าเจ็ดสิบเนี่ยเป็นรถที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้วเขาผลิตมาเขาเพราะว่าเขาคำนวณมันไว้แล้วว่าเออคือได้แค่นี้ก็แค่นี้นะครับแล้วก็จุดต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูสีรถ <coughs> มาดูเลยครับ ดูข้างหลังก่อนแตกต่างกันนะครับแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับสี ดี ซี เก้าสิบสาม จะมีสีส้มเยอะกว่าพวกเลยครับตอนนี้เป็นสีที่โดดเด่นมากไม่เหมือนคนอื่นเขาเนี่ยขนาดดูข้างอุ้มก็รู้เลย เนี่ยสีส้ม ของ ดี ซี เจ็ดสิบจะเป็นสีขาว เห็นไหมครับ เก้าสิบสาม จะเป็นหลังคาผ้าใบนะครับเหมือนของหนึ่งร้อยห้าเลยแต่ของเจ็ดสิบจะเป็นหลังคาถ้าเป็นหลังคาธรรมดาจะเป็นหลังคา ไฟเบอร์พลาสติกนะครับแล้วก็ปากเกี่ยวของเก้าสิบสามตัวนี้จะใหญ่และก็ยาวเพื่อการประคองข้าวเข้าให้ได้เยอะมากที่สุดเจ็ดสิบก็เล็กตามตัวครับตาของเจ็ดสิบกับเก้าสิบสามจะเล็กกว่ากันนิดนึงอุ้มต่างกันเจ็ดสิบห้ากิโลครับไม่ต่างกันที่สำคัญเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่จุดเด่นของเขาเก้าสิบสามมาครับเขาทำมาเพื่อได้พันธุ์ข้าวบริสุทธิ์นะครับเก้าสิบสามที่ผมเคยบอกไปเหมือนกับเก้าสิบสามกับร้อยห้าเทียบกันเมื่อครั้งก่อน นะครับจุดต่อไปของจุดเด่นของ ดี ซี เก้าสิบสามนะครับมาดูตะแกรงร่อนครับ ตะแกรงร่อนปรับได้ทั้งหมดสองตัวครับตัวหน้าก็ปรับได้ ตัวหลังก็ปรับได้นะครับนี่ครับข้อแตกต่างของ ดี ซี เก้าสิบสามกับเจ็ดสิบ
ก็คือ
เก้าสิบสามจะได้ข้าวที่สะอาดมากเลย
อ๋อนี่คือนี่คือข้อดีของเขา
ใช่ครับผมเพราะเขาทำมาเพื่อหนึ่งครับมาปรับปรุงของไอเจ็ดสิบที่ว่าข้าวมันไม่สะอาดนะครับแต่ว่านะครับของเราอ่ะมันจะมีตะแกรงสองตัวมันสามารถปรับให้ข้าวสะอาดได้มากเลยข้าวจะไม่มีสิ่งเจือปนมากถึงมีก็มีน้อยมากครับที่จะเข้าไปได้ที่สำคัญตอนนี้เกษตรกรนะครับทำเมล็ดข้าวพันธุ์ตัวนี้เยอะมากเพื่อจะได้ข้าวข้าวพันธุ์บริสุทธิ์ดีก็คือต้องใช้ตัวนี้
ราคา DC เก้าสาม ตู้ธรรมดาหนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นบาท ส่วนตู้แอร์ โอ้ย คันนี้ไม่ใช่ตู้แอร์หนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะ DC เจ็ดสิบ ตู้แอร์คันนี้หนึ่งล้านสองแสนบาท DC เจ็ดสิบ ธรรมดาหนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท
โปรโมชั่นของบริการนะครับตอนฤดูเก็บเกี่ยวนะครับซ่อมรถเกี่ยวข้าวตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สามสิบกันยาเป็นต้นไปนะครับมียอดตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไปนะครับรับส่วนลดฟรี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทรีบเลยนะครับถ้าช้าอดนะครับถ้าชอบคลิปของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทางเพจของบริษัทคูโบต้าแท็กแพร่ด้วยนะครับขอบคุณครับ